กินข้าว
เกี่ยวเขาหรือว่า
กินข้าวกับแกงปลา
เข็งไง
แกงปลาเข็ง <laughs> กินข้าวอยู่เดินวัดอีกแล้วจ้า มื้อนี้อยู่เดินวัดอีกแล้ว มาตากข้าวบ่ทันแล้วอยู่ มาขนข้าว มาขนข้าว มาตากข้าว บรรยากาศพี่น้อง กินข้าวอยู่นี่โรแมนติกเด้ กินข้าวอยู่อันเดินวัดนี่โรแมนติก ลมอ่อยๆ เบิ่งแหน่ <laughs> มักบรรยากาศแบบนี้เนาะ นี่ชอบบรรยากาศแบบนี้ ข้าวหลามก็มีพี่น้อง เอาข้าวหลามให้พี่น้องกินแหน่ พี่น้องเอ้ย ข้าวหลาม นี่ข้าวหลามผ่าออก
หลามข้าวใหม่
ข้าวหลามข้าวใหม่
ว่าบ่หอม
ก็น่ะ ก็หอมซ้ำเล่านะ มันก็กินข้าวหลามแม่ มันก็กินแบบว่า กินข้าวหลามทับมันเนาะ มีนี่มะละกอ บักหุ่งสุก อันนี้แม่นหยัง ขนม ขนม มาเด้อจ้า มาเด้อ เพื่อนๆ มาเด้อ มากินนำ yaiban เด้อ กินอยู่ในงานอันหม่องอันตากข้าวพี้ละ เบิ่งลมพี่น้อง ลมเย็นดี เมื่อคืนนี่หนาวแล้วเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อทุกคน อยู่กาฬสินธุ์หนาวแล้วเด้อ บ้าน yaiban หนาวแล้ว บ้านหมู่เจ้าหนาวไปน้อ อยู่บ้านหนาวแล้วจ้า หนาวสองมื้อแล้วเนาะ เริ่มจากมื้อวาน มื้อก่อน มื้อก่อนแม่น มื้อก่อนนี่ มื้อนี้ก็สิหนาวอีกอยู่ มันลม มื้อนี้ลมกว่ามื้อวานนี่อีก มื้อนี้ลมกว่ามื้อวานนี่อีก มาเด้อ หมู่ตากข้าวอยู่นั่น โอ๊ก แม่ขานมา มา มากินข้าวนำกันพี้ บองปลาแดก กับแกงปลา แต่ว่าสิไปป่นคือกระทุ้งบ่ได้ไหม บ่อยากกระทุ้งท้อง อยากกระทุ้ง
โอ้ย มันแน่นโพดตัวนี้นะ
แน่นโพด ย่าน มื้อเช้านี่เอาไปอุ่นอีกเสย มันไหม้แล้ว แซ่บบ่ แซ่บบ่พ่อ
แซ่บอยู่
เออ มาตากข้าวกับอีพ่อมื้อนี่ นี่อีพ่อข่อยเอง ปลาค่อก็ตัวน้อยหน่อยมื้อนี้ ปลาค่อเอาปลาขอน
คือมีปลาเลย คือมาสมน้ำหมดเลย
ปลาหลายอยู่ ปลาเข็ง ไอ้ปลาถมน้ำมื้อเช้า แต่ว่ามันยืนเหรอ แจ่วบอง แจ่วบองกับบองเองจ้านี่ บองเอง อยากให้พี่น้องมานั่งกินชมบรรยากาศจั่งซี้เด้ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยในเมืองเนาะ สำหรับซุมอันเพิ่นอันอยู่บ้านนอกแล้วเพิ่นก็สิบ่มักละวะ ผู้เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้นี่เนาะ แต่ว่าอันอยากให้ผู้อยู่ในเมืองบ่เคยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะจ้า ชมบรรยากาศ ลมเอื่อยๆ ธรรมชาติ เย็นดีค่ะ ถ้ามีหอยก็ไปหาขัวหอยแล้วช่วงนี้ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ yaiban ด้วยจ้า ให้มีความสุขแล้วก็รวยๆ ด้วยจ้าเด้อทุกคน